ในหนึ่งวันทำอะไรเยอะมากเลยครับ การดูแลผิวหน้าของ Time ก็เหมือนกับร่างกายเนี่ยแหละครับ แต่ว่าต้องพิเศษกว่า Cake Seoul พิทูรา Miracle Essence ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ช่วยลดปัญหาทุกอย่างที่ทำกังวล ไม่ว่าจะเป็นความมันแล้วก็รอยสิวครับ 2 ครับ วิตามิน B3 ที่ช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินครับทำให้ผิวของ Time เนี่ยดูกระจ่างใส ส่วนอย่างที่ 3 นะครับ สารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่ช่วยบำรุงผิวหน้า Time ทำให้ชุ่มชื้น ส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยนะครับ สารสกัดจากดอกซากุระอันนี้ทำชอบมากครับ ชุ่มชื้นช่วยบำรุงดูกระจ่างใสด้วยพลังจากธรรมชาติ สำหรับ Time ขวดเดียว จริง
พิเศษเค้กโซพิทูรา Miracle Essence จากราคาปกติ 1,200 บาท เหลือเพียง 850 บาทเท่านั้น วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2557 สั่งซื้อได้ที่ 02 263 5999 เค้กโซลดูกระจ่างใส เพียงปลายนิ้วสัมผัส